สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lunar Destiny นะคะ กลับมาเจอกับminkในการเล่น Pick a Card โดยในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูว่าเขาคนนั้นน่ะอยากมาเจอเราบ้างไหมนะคะ คือต้องบอกว่าในบางคู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน เจอน้อยนะคะ เจอแต่ละทีก็ดูจะมีประเด็นมีปัญหาบางคนอาจจะเป็นรักทางไกลแบบนั้นก็ได้นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คนที่เข้ามาเล่นในคลิปนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆเขาอยากมาไหมเนี่ยบางทีนะคะอาจจะเป็นเราที่ต้องเป็นฝ่ายชวนเป็นฝ่ายไปหาเขาหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะคะว่าตัวเขาว่าคิดยังไงรู้สึกยังไงแล้วก็อยากจะมาหรือเปล่านะคะโดยมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสี่ใบด้วยกันค่ะใบที่หนึ่งค่ะใบที่สองใบที่สามแล้วก็ใบสุดท้ายใบที่สี่ค่ะถ้าเพื่อนๆใช้สมาธิเลือกได้แล้วนะคะสามารถกด time stamp ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในสถานการณ์ความรักระหว่างเรากับเขาเนี่ยปกติเราเจอกันบ่อยมากน้อยแค่ไหนทิศทางความสัมพันธ์เป็นแนวไหนนะคะคือถ้าดูจากไพ่เนี่ยพอมี The Empress ขึ้นมามีรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความซีเรียสจริงจังในระดับหนึ่งบางคนอาจจะคุยกันมานานแล้วนะคะแบบอาจจะคุยมากกว่าสี่เดือนแบบนั้นก็ได้หรือเป็นความสัมพันธ์นะคะที่ดูมีความจริงจังเหมือนจะมีสถานะที่ชัดเจนบางคนตกลงเป็นแฟนกันแล้วแบบนั้นก็ได้ค่ะและเป็นความสัมพันธ์นะคะที่เหมือนกับมีการพยายามประคับประคองแล้วก็รักษาความสัมพันธ์มีการสร้างบรรยากาศดีๆต่อกันอยู่เรื่อยๆนะคะแต่คราวนี้ในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีตัวแปรนะคะซึ่งเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการงานหรือความสำเร็จของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบนั้นก็ได้นะคะคือเหมือนกับว่าถ้ามันมีในเรื่องของภาระหน้าที่มีในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆที่เข้ามานะคะมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีภาวะที่บางทีก็หงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายนะคะหรือพอช่วงที่แบบว่างานยุ่งยุ่งงานมีปัญหาก็อาจจะมีการเหมือนกับห่างออกไปนะคะซึ่งการห่างตรงนี้มันอาจจะหมายถึงว่าคนนึงอ่ะเหมือนต้องไปแก้ไขปัญหาที่ค่อนข้างมากอีกคนนึงก็ออกแนวว่าไม่ค่อยกล้ายุ่งไม่ค่อยกล้ากวนแบบนั้นก็ได้ค่ะแต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีในเรื่องของการเกื้อหนุนนะคะในเรื่องของความสำเร็จเงินทองหรืออะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะเป็นความสัมพันธ์แฮงแมนเนี่ยมันเป็นไพ่ในเรื่องของการเสียสละมีในเรื่องของการปรับตัวอะไรประมาณนี้ได้นะคะคือ คนที่เลือกไพ่ไปเนี้ยคุณน่ะอาจจะเหมือนกับมีการวางแผนอนาคตร่วมกันที่ค่อนข้างจะดูแบบว่าไปไกลมากขึ้นหรืออะไรประมาณนี้ได้มันเลยอาจจะมีในเรื่องของการพยายามจะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวอยู่ตลอดเวลานะคะถ้าถามว่าได้เจอกันไหมนะคะได้เจอกันบ่อยหรือเปล่ามีรู้สึกว่ามีการเจอกันอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็การเจอกันนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันนะคะซึ่งลักษณะการเจอบางทีก็อาจจะไปกินข้าวนะคะเป็นลักษณะที่เหมือนกับชิลๆสบายๆมานั่งพูดคุยกันหรืออะไรประมาณนี้ได้เพราะฉะนั้นด้วยรวมทิศทางในความสัมพันธ์นี้มองว่าจริงจังนะคะแล้วก็พยายามที่จะใช้เวลาร่วมกันพยายามจะเจอกันพยายามจะคุยกันมีในเรื่องของการใส่ใจเอาอกเอาใจแบบนั้นก็ได้เพียงแต่ว่า ในความสัมพันธ์นี้บางครั้งก็จะมีใครสักคนเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดนะคะ อารมณ์ร้อน อารมณ์ร้าย หรืออะไรประมาณนี้ได้อะโดยเฉพาะช่วงไหนที่แบบโอ้โหภาระหน้าที่หนักมากๆนะคะ ก็อาจจะอารมณ์เสียง่ายนะคะ แล้วก็พูดจาตรงพูดจาแรงได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าใน part อื่นๆค่ะ mink คิดว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาคนนี้อยากมาเจอเราไหมนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เขาอยากมาเจอเราไหม The Hierophant นะคะ The Moon มีรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีใครสักคนอะมองไปในเรื่องของความ จริงจังไปอีก step หนึ่งนะคะ เช่นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนคุยนะคะ ก็เหมือนกับเริ่มมีการวางแผนในเรื่องของการเป็นแฟนนะคะ หรือคนที่เป็นแฟนอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะวางแผนในเรื่องของการย้ายมาอยู่ด้วยกัน ในเรื่องของการแต่งงานพาไปเจอผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ได้ค่ะ แต่พอมันมี The Moon กับ Five of Pentacles มีรู้สึกว่า มันเหมือนกับมันเป็นภาพจินตนาการที่เราคิดว่าเราอยากจะเป็นอะแต่ณตอนนี้มันยังทำไม่ได้นะคะ ปัจจัยมันอาจจะมาจากคำว่าไม่พร้อม ไม่พร้อมในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึก ไม่พร้อมกับการรับผิดชอบอะไรที่ยิ่งใหญ่นะคะ หรือในบางครั้งมันเป็นลักษณะไม่พร้อมนะคะ เพราะว่าความมั่นคงในชีวิตในเรื่องฐานะทางการเงินเนี่ย มันอาจจะยังไม่ดีมากนัก มันเลยอาจจะเป็นฟีลที่เหมือนกับว่ามีเจตนาที่ดีนะ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะมันยังไม่ได้สามารถที่จะทำได้ขนาดนั้นอะไรแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยเวลาที่แบบจะได้เจอกันอ่ะบางทีมันก็แอบจะมีอุปสรรคหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ เช่นมีเหตุการณ์อื่นที่ทำให้แบบว่าพอจะเจอจะเจอก็ไม่ได้เจอหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ บางทีตัวเขาอะถ้าเกิดเขาอยากจะมานะ เดี๋ยวเขาจะกระตือรือร้นด้วยตัวเขาเองอะไรแบบนี้ได้ค่ะ แล้วบางทีเขาจะเป็นคนถามเอง เป็นคนเสนอเองว่าแบบเรามาเจอกันไหมนะคะ คือในช่วงระยะเวลานั้นน่ะมันเหมือนตัวเขาจะเป็นฝ่ายที่แบบกระตือรือร้นเองแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะ คราวนี้ในส่วนตัวไพ่มีคิดว่าคนนี้เป็นคนที่ เอ่อค่อนข้างเหมือนกับ มีความลังเลโลเล หลักการพูดของเขาดูเหมือนจะมีตรรกะดูเหมือนจะมีเหตุผล แต่มิงรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยเขาเลือกที่จะทำอะไรตามอารมณ์ในระดับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคุยกับคนคนนี้เราอาจจะต้องเหมือนกับว่ากรองข้อมูลให้ดีๆนิดนึงนะคะ มีเลยบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบมีอะไรทำตลอดเวลาแล้วก็ค่อนข้างยุ่งแล้วถ้าเกิดเขาแพลนอะไรของเขาแล้วอะไรประมาณนี้เขาจะไม่ค่อยเหมือนกับเปลี่ยนแผนของเขาอะเออแล้วมันเหมือนตัวเขาเองนะคะก็อาจจะพยายามอะที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเพราะมันเหมือนเขามองว่าเราอะเป็นคนสำคัญสำหรับเขาคนนึงเลยแหละนะคะเช่นเขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ตรงสเปคเขาในเรื่องของรูปร่างหน้าตาในเรื่องของโปรไฟล์หรือในเรื่องของการที่เขารู้สึกว่าเราอะดูเป็นคนที่พร้อมจะดูแลแล้วก็ใส่ใจเขาเขาเองพยายามจะปรับเปลี่ยนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะนี่ได้มองว่าถ้าถามว่าเขาอยากมาไหมเขาว่าอยากมานะแต่ว่าบางทีอะค่ะมันเป็นคำว่ามันมีอุปสรรคเยอะจะมาแต่ละทีมันดูจะมีความลำบากแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่เขารู้สึกว่าพร้อมจะมาค่ะเดี๋ยวเขาจะกระตือรือร้นมาด้วยตัวเขาเองนะคะอีกทั้ง เขามีอะไรหลายอย่างที่ต้องจัดการเยอะมากๆนะคะเมื่อเลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามที่จะจัดสรรเวลาพยายามที่จะปรับเปลี่ยนทั้งในเรื่องของลักษณะการใช้ชีวิตในเรื่องของนิสัยหรืออะไรประมาณนี้นะคะเออเพราะฉะนั้นminkเลยมองว่าเขาเป็นคนที่รู้นะว่าอะไรควรทำยังไงตอนไหนนะคะแต่ว่าอาจจะบางครั้งก็ติดอะเป็นคนที่ทำอะไรตามอารมณ์ในระดับหนึ่งนั่นเองนะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ สำหรับใครนะคะที่มี IG นะคะสามารถไปติดตามminkได้ในช่อง Lunar Destiny นะคะในนั้นก็จะมีคอนเทนต์เยอะแยะมากมาย pick a card นะคะการดูดวงนะในรูปแบบราศีต่างๆนะคะโปรโมชั่นต่างๆก็จะอัปเดตใน IG เป็นหลักนั่นเองนะคะโอเคราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะราศีพิจิกราศีธนูราศีมีนนะคะแล้วก็ราศีเมษค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่สองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ภาพรวมความสัมพันธ์ของเรากับเขาในช่วงนี้นะคะเป็นอย่างไรนะคะต้องบอกว่าในส่วนตรงไพ่ยังมีรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยถ้าในตอนที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกแฮปปี้มีความสุขนะคะเช่นงานดีเงินดีทุกอย่างมันจะดูลงตัวมากๆในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องของความจริงจังในเรื่องของการทุ่มเทพยายามที่จะหาเวลามาอยู่ด้วยกันแบบนั้นก็ได้นะคะ คือต้องบอกว่าด้วยภาวะปกติอะถ้ามันเป็นปกติแบบไม่มีปัญหาอื่นๆเข้ามานะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะมันเหมือนกับคนนึงก็พร้อมที่จะให้ความจริงจังแล้วพร้อมที่จะเหมือนกับว่า เอาเราเหมือนกับอยากได้อะไรก็ให้อะอะไรประมาณนี้จะมีความสายเปย์ในระดับหนึ่งนะคะเออทุ่มเททั้งงานทุ่มเททั้งเงินทุ่มเททั้งในเรื่องของความรักแบบนั้นก็ได้นะคะและอาจจะทำให้อีกคนนึงนะซึ่งอาจจะเป็นเราก็ได้ก็อยู่ในจุดที่สามารถจะเหมือนกับ เออเราอยากได้อะไรเขาก็พร้อมจะตามใจหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะต้องแลกไปนะคะก็เป็นในเรื่องของการอ่อนหวานอ่อนโยนเราต้องมีเทคนิคในการพูดในการสื่อสารนะคะเพราะว่าอย่างไพ่ Strength อย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราก็แบบว่าดูแลสิงโตแบบเนี้ยคือมันต้องมีเทคนิคมันต้องมีวิธีการต้องมีความรู้ใจถึงจะสามารถอยู่กับเจ้าป่าได้หรืออะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะมันเหมือนก็ต้องมีเรื่องของการอ่อนหวานการเอาอกเอาใจอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าทิศทางในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะมันก็อาจจะมีวิกฤตอยู่บ้างนะคะเช่นค่ะอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะที่ มีโอกาสที่เหมือนกับเป็นคนที่ชีวิตพอตอนบทจะดีก็ดีมากนะสุขสบายแต่ว่าในตอนที่เจอปัญหานะคะก็มักจะเจอปัญหาที่ค่อนข้างหนักแล้วก็รุนแรงและบางทีก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันแบบนั้นก็ได้และบางทีอ่ะพอเขาเจอเรื่องหนักๆในชีวิตแบบที่เขาเองก็ไม่ได้วางแผนเหมือนกับไม่ได้คิดเผื่อนะพูดอย่างนี้ไม่ได้คิดเผื่อเอาไว้นะมันอาจจะทำให้เขาที่ปกติดูมีความคิดที่ดูโตมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะกลายเป็นว่าตัวเขาอ่ะจะอยู่ในจุดที่เหมือนกับว่า เหมือนกลายเป็นเด็กคนนึงไปเลยอ่ะคือเขาไม่รู้ควรจะทำอย่างไรจัดการอย่างไรหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยอาจจะเป็นความสัมพันธ์นะคะที่เรากับเขาต้องมีการเหมือนกับพูดคุยในเชิงของการให้กำลังใจกำลังใจเป็นที่ปรึกษากันอยู่เสมอหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆในช่วงระยะเวลาเนี้ยminkบอกว่าความสัมพันธ์น่ะดีแต่ว่าปัจจัยเรื่องอื่นๆนะคะมันอาจจะไม่ work มากนักเช่นภาระหน้าที่หนักงานเยอะนะคะการเงินก็ต้องโฟกัสหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยการผ่าตัดนะคะในเรื่องของบริวารอะไรแบบนี้ได้ซึ่งอาจจะหมายถึงน้องนะคะหมายถึงลูกนะคะหรือหมายถึงสัตว์เลี้ยงแบบนั้นก็ได้เหมือนกันมีรู้สึกว่ามันจะมีวิกฤตอะไรอื่นๆนะที่แทรกเข้ามาที่เป็นตัวทดสอบในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นminkมองว่าถ้าตอนที่แบบชีวิตกำลังมีปัญหาเรามีปัญหาเขามีปัญหาหรือมีปัญหาพร้อมกันทั้งคู่นะคะจุดนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่มันจะกลายเป็นว่ามันไม่มี passion อ่ะมันไม่มีแรงดึงดูดที่รู้สึกอยากจะมาเจอคือแค่ลำพังรับผิดชอบชีวิตตัวเองมันก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนที่แบบว่าเออชีวิตค่อนข้างจะเรียบง่ายสุขสบายนะคะอันนี้จะมีการพยายามหาเวลามาเจอกันอยู่ตลอดค่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า แล้วเขาเนี่ยอยากมาหาเราไหมนะคะ เขาอยากมาหาเราหรือเปล่า อืม คราวนี้ถ้าถามว่าเขาเนี่ยอยากมาหาเราไหมนะคะคือminkมองว่า จริงๆอ่ะด้วยภาวะของความพร้อมในเรื่องของใจหรือความวุ่นวายในชีวิตของเขา มันอาจจะทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า ไม่มีแรงกระตุ้นที่จะมาหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะเช่นเขาเจออะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้เขามีความรู้สึกอึดอัดลำบากใจ แล้วก็มีความกังวลมีความทุกข์ใจอยู่กับเรื่องราวบางเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาแก้ไขปัญหาตรงนั้นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราเรียกร้องนะคะแบบว่าเอ้ยแบบมาเจอไหมมาหาหน่อยนะคะจริงๆอ่ะเขาอ่ะสามารถที่จะกระตือรือร้นแล้วก็มาหาเราได้เลยแบบนี้นะแต่มันต้องเกิดจากการที่เราค่ะอาจจะต้องเหมือนกับมีการพูดเปิดประเด็น หรือเป็นลักษณะที่เออแบบว่ามาเจอกันเดี๋ยวเราจะช่วยเราจะให้อะไรบางอย่างหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ตัวเขาจะมีการพยายามกระตือรือร้นในการจะมานะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาว่ามีความกังวลในตอนนี้มีรู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการอยากได้โอกาสอะไรบางอย่างในการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วมันเหมือนตัวเขาว่าโฟกัสในเรื่องของความรับผิดชอบที่ตัวเขาอ่ะกำลังจะต้องจัดการหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ เหมือนกับตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง จะทำอะไรมันจะคิดมันจะละเอียดมันจะมีความรอบคอบหรืออะไรแบบนี้ไปหมดซะทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าในความสัมพันธ์นี้ตัวเขาเองอาจจะโฟกัสในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ในชีวิตนะคะ ในเรื่องของโอกาสอะไรบางอย่างแล้วเขาว่าอยากจะจัดการเรื่องนั้นนะให้มันดี แต่มีรู้สึกว่าตัวเขาจะเจออุปสรรคบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถทำตามแผนตัวเองได้สักทีเดียวนะคะ ในขณะที่ทิศทางความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้มันอาจจะต้องเป็นเราที่พยายามจะต้องยื้อดึงพยายามจะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้เราก็ต้องเป็นคนพยายามจะสร้างบรรยากาศดีๆในความสัมพันธ์อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าถามในเรื่องสภาวะของใจว่าอยากไหมมีรู้สึกว่ามันหมดมันเหมือนคนหมดอารมณ์เหมือนคนหมดไฟเหมือนคนไม่รู้จะเอายังไงดีเจอปัญหายากๆหรืออะไรแบบนี้ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่เหมือนพูดก่อนเอ่ยปากหรืออะไรประมาณนี้สักสามรอบสี่รอบนะคะตัวเขาจะกระตือรือร้นในการที่จะพยายามมาหาเรามันเลยอาจจะเป็นคำว่าจริงๆเขาสบายใจทุกครั้งนะที่ได้อยู่กับเราเพราะเขารู้ว่าเราเป็นคนที่ support ในเรื่องของใจเขาได้ดีทั้งกำลังใจคำพูดดีๆมุมมองดีๆอะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้ค่ะมันเหมือนเขารู้ว่าเรามีความเป็นห่วงเขามากๆเขาก็เลยอยากที่จะรักษา connection ที่มีกับเราไว้เพียงแต่ว่าในตอนนี้ค่ะมันเหมือนตัวเขาต้องไปจัดการในเรื่องอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่เรื่องของแค่ความสัมพันธ์นั่นเองค่ะโอเคเราก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าลัคนานะคะราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะมีอะไรบ้าง สำหรับใครนะคะที่มีช่องทางนะคะ IG สามารถมาติดตาม mink ได้ในช่อง Lunar Destiny นะคะในนั้นก็จะมีอัปเดตข่าวสารมีโปรโมชั่นต่างๆนะคะก็เข้ามาติดตามเข้ามาพูดคุยมาเล่นในนั้นกันได้นะคะราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะเป็นราศีพฤษภค่ะตุลกุมราศีมังกรค่ะแล้วก็ซ้ำขออีกใบหนึ่งนะ เป็นราศีพิจิกค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่สามค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ในส่วนตัวไพ่นะคะมันขึ้นว่าในสถานการณ์นะคะมันเหมือนกับว่าเราสองคนน่ะอยากจะพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานะแต่ด้วยเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันอาจจะทำให้เราสองคนนะคะไม่ได้สามารถที่จะพูดคุยได้แบบเปิดใจซะทีเดียวมันเหมือนกับมันต้องมีในเรื่องของเทคนิคมันต้องมีในเรื่องของชั้นเชิงต่างๆในการที่พยายามที่จะสื่อสารกันอาจจะด้วยเพราะว่าต้องการที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของการไม่เข้าใจกันแบบนั้นก็ได้ และบางทีในความสัมพันธ์นี้บางคู่นะคะ เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ เพื่อนในที่เรียน เพื่อนในที่ทำงาน หรือมีการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ทำอะไรเหมือนกับเป็นกลุ่ม เป็นหมู่คณะแบบนั้นก็ได้นะคะ มันเลยอาจจะทำให้เวลาที่เราสองคนเจอกันนะคะ มักจะเหมือนต้องมีคนอื่นพ่วงมาด้วย หรือบางครั้งนะคะ เจอกันก็ต่อเมื่อมันมีในเรื่องของสิ่งที่ต้องทำร่วมกันแบบนั้นก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์นะคะ ที่อาจจะมีความอ่อนไหวเซนซิทีฟกันนะคะ แอบรักแอบชอบแบบนั้นก็ได้ แล้วก็พยายามประคับประคอง แต่มันเหมือนกับว่ามันแสดงออกชัดเจนไม่ได้ มันมีกรอบมีกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ได้แค่เหมือนกับลิงเลี้ยงความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ ซึ่งบางทีมันอาจจะยังอยู่ในจุดเดิมๆในความสัมพันธ์แบบนั้นได้เหมือนกันค่ะ และในความสัมพันธ์นี้มีรู้สึกว่าในเร็วๆนี้มันอาจจะมีจุดที่ทำให้เราสองคนน่ะต้องมีการเดินทาง แต่การเดินทางในที่นี้นะคะ อาจจะต้องมีการเดินทางย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงาน หรือบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกว่าที่เราจะมีโอกาสที่จะเดินทางมาเจอกันอะไรแบบนี้มันจะแบบแอบมีอุปสรรคเพราะว่าอยู่ไกลกันหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันค่ะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเป็นคนสองคนที่ดูมีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก พยายามจะเรียนรู้ พยายามที่จะทำความเข้าใจ แต่มันก็ต้องมีการอาศัยแบบทักษะการพูดที่ดี ต้องมีชั้นเชิงในการสื่อสารหรืออะไรประมาณนี้ได้ แล้วก็จุดเชื่อมโยงก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกัน ชอบอะไรคล้ายกัน หรือเพราะกลุ่มเพื่อนที่ทำให้เราสองคนค่ะ ยังมีการเจอกันเป็นระยะ แต่ว่าไม่ได้สามารถที่จะแสดงแสดงออกในเรื่องของความรักอะไรได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่า เราเขาเนี่ยอยากจะมาหาเราไหมนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เขาอยากจะมาหาเราไหม Four of Wands ค่ะ Queen of Wands Ten of Pentacles Strength Nine of Wands Seven of Pentacles ถ้าถามว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้เราสองคนน่ะอยากมาเจอกันไหมนะคะ คือ ต้องบอกว่าเราอ่ะอยากเจอ เราอยากเจอเราให้ความสำคัญกับในความสัมพันธ์ตรงนี้มากๆนะคะ เช่นเราอ่ะอยากจะพาเข้าไปหากลุ่มเพื่อนที่เราสนิท อยากจะพาไปเปิดตัวกับครอบครัว อยากจะมีสถานะที่ชัดเจนหรืออะไรแบบนี้ คือซึ่งบางคนก็อาจจะมีการ take action ไปบ้างแล้วแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันอยากให้มันมีความก้าวหน้านะ อยากให้มันเป็นพื้นที่ของความปลอดภัยอะ แต่บางครั้งมันก็ติดความแบบเอื่อยเฉื่อยเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากใครสักคนบางทีก็กระตือรือร้นบ้าง ไม่กระตือรือร้นบ้างแบบนั้นก็ได้นะคะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งก็ชอบอยู่กับตัวเองคนเดียวหรืออะไรแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นในการที่เหมือนจะมาเจอค่ะ mink เลยรู้สึกว่าบางทีอ่ะมันเหมือนตัวเขาอ่ะอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยกระตือรือร้นน่ะเออแบบเฉยๆอ่ะในการที่ว่าจะต้องมาเจอกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะแต่เขาอาจจะเน้นในเรื่องของการพูดคุยอาจจะเน้นในเรื่องของการสื่อสารเป็นหลักนะคะเช่น เราสองคนอาจจะคุยกันบ่อยนะคะเอออาจจะมีการติดต่อหรือมีการเห็นกันผ่านสื่อโซเชียลตลอดแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคะบางทีอ่ะ มันอาจจะเป็นคำว่าเพราะคำว่าเพื่อนก็ได้นะมันเลยทำให้ต้องมีระมัดมีความระมัดระวังในการวางตัวในการแสดงออกในการที่จะมาเจอกันหรืออะไรแบบนี้เออมันมีความแบบวางฟอร์มมันมีความเก้ๆกังๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ในบางครั้งนะคะมิ้งมองว่าอาจจะมีช่วงจังหวะที่ไม่ตรงกันเช่นช่วงนี้เราอยากเจอนะแต่เขาก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยว่างเขาบอกขอดูก่อนไม่แน่ใจนะคะอาจจะแบบเหมือนกับอยากจะพักผ่อนนะเอออารมณ์แบบอยากจะพักผ่อนแต่พอไอตอนที่เราเริ่มรู้สึกแบบเออเราเบื่อแล้วเออไม่เจอก็ไม่ต้องเจอเราอยู่ของเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเขาอาจจะเป็นฝ่ายเสนอแบบเออเขาอยากมาหานะหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะกลายเป็นว่าพอถึงเวลานั้นน่ะเราก็อาจจะเหมือนกับว่าเฉยนิ่งทำเหมือนไม่สนใจกลายเป็นว่าอ่ะพอเขาอยากเจอก็ไม่ได้เจออีกนะคะก็เลยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยตรงกันมากนักนะคะเพราะฉะนั้นน่ะมิ้งเลยมองว่ามันก็มีความอยากเจอแหละเออแต่จังหวะมันไม่ค่อยดีทั้งคู่เลยนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ เป็นราศีสิงห์นะคะ ราศีมิถุน ราศีมีนนะคะแล้วก็ราศีพิจิกนั่นเองค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่สี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักของเราจะเป็นอย่างไรนะคะมีรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะแล้วก็อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่นะคะเหมือนกับเออคิดไปในเชิงของการที่แบบจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบนั้นก็ได้นะคะอยากจะมีสถานะอยากจะแต่งงานนะคะบางคนอ่ะอาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของการสร้างครอบครัวในเรื่องของการมีลูกแบบนั้นก็ได้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขานะคะ Two of Cups อ่ะคือ มันมีในเรื่องของการใส่ใจการดูแลการพยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวในความสัมพันธ์แม้ว่าเราสองคนเนี่ยอาจจะมีนิสัยบางอย่างที่ดูแตกต่างกันมากๆแต่มันเป็นความแตกต่างที่ดูจะเข้ากันได้ดีแบบนั้นได้ค่ะแต่ในความสัมพันธ์นี้พอถึงเวลาที่จะต้องเหมือนกับใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบบ่อยๆจริงๆเจอกันติดๆจริงๆนะคะก็จะมีใครสักคนค่อนข้างจะแบบมีความกังวลแล้วก็ปรับตัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดมาเจอกันแบบอยู่ด้วยตลอดเวลาอะไรแบบนี้มันจะ work จริงๆไหมนะคะคือมันเป็นไพ่ในเชิงแบบหวาดระแวงมีความกังวลนะคะเพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะเป็นคนที่ปรับตัวช้าปรับตัวไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะมันเลยอาจจะทำให้เหมือนกับเป็นการค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดแบบนั้นก็ได้ค่ะแล้วในการที่เราสองคนจะมาเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่มีคิดว่ามันอาจจะมาจากการที่ เหมือนกับ ใครสักคนอะรู้สึกเหมือนกับเบื่อรู้สึกเซ็งกับชีวิตแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะได้กำลังใจอยากที่จะ อารมณ์ประมาณว่าอยากที่จะเหมือนกับว่าสร้างความรู้สึกดีๆกระตือรือร้นอะไรบางอย่างขึ้นมาเพราะไม่งั้นมันจะเหมือนคนแบบเอื่อยเฉื่อยเหมือนคนหมด passion หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะแล้วมิ้งคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยพอยิ่งได้เจอกันได้คุยกันนะคะมันเหมือนมันเป็นการช่วยเติมไฟอ่ะเออทำให้คนที่แบบติดเอื่อยเฉื่อยหมดแรงใจก็มีความกระตือรือร้นขึ้นมามีความรู้สึกโอเคอยากจะทำนู่นทำนั่นทำนี่นะคะมีเลยมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า support กันได้ดีช่วยเหลือกันได้ดีเพียงแต่ว่าบางทีถ้าจะต้องเหมือนกับมาใช้ชีวิตในเชิงแบบเจอกันถี่ๆติดๆหรือมาอยู่ด้วยกันเลยเนี่ยอาจจะยังมีความกังวลของใครบางคนอยู่บ้างเท่านั้นเองนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วเขาเนี่ยอยากมาหาเราไหมนะคะ เขาอยากมาหาเราไหม Three of Wands นะคะ Three of Cups นะคะ Judgment อืม มีรู้สึกว่าถ้าถามว่าเขาเนี่ยอยากมาเจอเราไหมมีคิดว่าเขาว่าอยากมาเจอเรานะคะแล้วจริงๆมันเหมือนตัวเขาว่าคอยหาจังหวะในการที่จะมาเจอและบางทีเขาเองก็พยายามจะชวนคุยพยายามที่จะเป็นคนบอกนะคะว่าเออมาเจอวันนั้นวันนู้นวันนี้ดีไหมหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะเพียงแต่ว่าในบางครั้งนะคะมันเหมือนกับว่า ถ้าเราเป็นฝ่ายที่เหมือนกับว่ารออะไรประมาณนี้ เออเราก็จะมีสภาวะที่รู้สึกเหมือนกับว่าทำไมมันนานจังกว่าที่เขาจะตัดสินใจเอ่ยปากหรืออะไรประมาณนี้ได้จริงๆแล้วความสัมพันธ์มีคิดว่ามันโอเคนะแต่บางครั้งมันเหมือนเราแอบมีความรู้สึกหงุดหงิดอะแบบหงุดหงิดหงุดหงิดแบบเฮ้ยมันทำไมมันนานอะเราเขาน่าจะดูแบบกระตือรือร้นมากกว่านี้นะเขาควรจะชวนเราก่อนหน้านี้แล้วไหมหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะเพียงแต่ว่าตัวเขามีคิดว่าเขาว่าเจอเรื่องยากๆเจอเรื่องหนักๆในชีวิตแล้วก็บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเจ็บป่วยหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะในส่วนของตัวเขามันเลยทำให้ตัวเขาต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆในชีวิตของเขาก่อนนะคะแล้วเมื่อเขารู้สึกว่าโอเคเขาจัดการเรื่องราวต่างๆได้ดีแล้วนะเขาก็พยายามที่จะมาเจอเราแบบนั้นได้เหมือนกันค่ะแล้วก็การที่แบบมาเจอเราอ่ะมีรู้สึกว่า มันจะเป็นช่วงที่เขาอะค่ะมักจะ เหมือนกับผ่านเรื่องราวหนักๆอะไรบางอย่างมานะคะเช่นการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเจอเรื่องยากๆในชีวิตแล้วเขารู้สึกว่าเราอ่ะเหมือนแบบเป็นแรงใจของเขาเป็นพื้นที่ของกำลังใจ แล้วก็มีเราที่เหมือนจะคอยปลอบประโลมอ่อนโยน แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น mink เลยมองว่าเขาว่าอยากมานะ เพียงแต่ว่ามันก็ต้องดูหลายๆองค์ประกอบอะมันถึงที่จะทำให้เขาอะค่ะมีความกระตือรือร้นในช่วงระยะเวลานั้น ก็คือเหมือนเขาต้องจัดการธุระของตัวเองให้ได้ เพียงแต่ว่าเราเองอะก็ดูมีความเป็นฝ่ายตั้งรับนะคะ เหมือนเราก็จะไม่ได้ชวนทะเลาะ ไม่ได้จะหาเรื่องอะไร คือเราก็รอได้ แต่บางครั้งก็หงุดหงิดเหมือนกันอะเออ แบบโอ้โห กว่าจะได้เจอกันทำไมมันช้าขนาดนี้ ทำไมมันดูเป็นเรื่องยากเรื่องเย็น บางทีเราอาจจะรู้สึกนอยในบางครั้งว่าเนี่ย พอเหมือนต้องไปเจอปัญหาอะไรก่อนอะถึงจะวิ่งมาหาเรา วิ่งมาขอกำลังใจจากเราหรืออะไรประมาณประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจในการจะมาเจอกันสักส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะมาจากฝั่งเขาซะมากกว่านะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนลัคนาดาวจันทร์นะคะ ดาวศุกร์ราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ เป็นราศีกุมนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีมีนนะคะ แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็มีมีช่องทาง IG นะคะ สามารถไปติดตามได้ ในนั้นจะมีจัดโปรโมชั่นนะคะ มีกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็มีคอนเทนต์แบบ pick a card แบบรูปนะคะ เล่นแบบเออสนุกสนุกนะคะ มีเยอะมากๆเข้าไปติดตามกันได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ